ได้ไหมไม่รู้ โอ้ ได้ นี่ น่าจะสองตัวนะครับ สองตัวแน่นอน เห็นแล้ว สวัสดีครับ ผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลกันแล้วนะ ก็มาลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาไหลเยอะไหมนะ กระบอกลั่นผมดักเอาไว้ 40 กระบอกนะครับ ใส่เหยื่อปลานิลต้มเอาไว้นะ ก็โอเคครับผม ไปลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะวันนี้ ไปครับ <laughs> มาลุ้นกระบอกแรกกันก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ กระบอกแรก ได้ไหม น้ำหนาวแล้วนะครับ น้ำดำปี๋เลย อุ้ย ลงหนังตึบ ได้ นี่ เห็นเลยครับผม เรื่องๆ อยู่ กระบอกแรกก็ได้เลยนะครับ ได้ตัวใหญ่ด้วยนะ กระบอกที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำหนาวตั้งไม้เลยครับผม ดำปี๋เลยน้ำ กระบอกที่สองได้ไหม น่าจะไม่ ไม่นะครับ ไม่ได้ เฮ้ย กระบอกนี้เหมือนจะมีการขยับตัวนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้ไหมนะ แต่กระบอกลั่นเคลื่อน ได้ครับ เฮ้ย ตายไหมวะ ตายครับ เมือกออกมาแบบนี้ เฮ้ย ตายแล้ว ตายครับผม ตัวที่สองปลาไหล ตาย ว่าแล้วต้องได้นะครับ กระบอกนี้ เพราะว่าผมเห็นกระบอกลั่นมันเคลื่อนตัวนะ ตอนที่ผมมาดักผมจำได้นะครับ ว่ากระบอกลั่นผมดักเอาไว้แบบไหนนะ กระบอกเนี่ยไม่มีการเคลื่อนตัว <laughs> ได้ไหม ได้ครับ เห็นแล้วขาวๆ ตัวเล็ก ตัวเล็ก เห็นไหมทุกคน ตัวเล็กเกิน ดูไม่เห็น กระบอกนี้ได้ไหม ได้ครับนี่ เห็นเลย ก็ไม่ตื้อว่าใหญ่มากนะตัวนี้ก็ ยังเล็กอยู่ ไม่รู้ตายไหม น่าจะไม่ตายนะครับเห็นยังดุกดิกดุกดิกอยู่ ได้กี่ตัวเลย 4 ตัว มาดูกระบอกที่อยู่กลางสวนปาล์มนะครับ ได้ไหมไม่รู้ โอ้ได้ นี่ น่าจะ2 ตัวนะครับ 2 ตัวแน่นอนเห็นแล้ว นี่นะครับสปาบไม้นะ ก็ไม่ตื้อว่าล็อกมากนะครับไม้นี้ ดักยาวไปนู่นเลยนะ ได้นะครับในส่วนปาล์ม กระบอกนี้ มีการขยับตัวแล้ว มีสิทธิ์ได้ ได้จริงครับ นี่เห็นนั่งเลย แต่ว่าตาย อะไรวะ กระบอกไหนที่มีการขยับตายตลอดเลย นี่ ตายครับผม สองกระบอกแล้วนะกระบอกไหนที่มีการขยับ ตายทั้งหมด ไอ้ยะ อันนี้กระบอกเล็ก ได้ ตัวเล็กจัง ปล่อยไว้นะตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กจังตัวนี้ เดี๋ยวจะปล่อยเลยนะ เตะยาก เงี้ยนั่งเลย <laughs> ตัวเล็กจริงแต่นิ้วก้อย กลับลอยไปแล้วนะครับ ได้ไหม เหมือนจะได้เดี๋ยวแป๊บๆโอเคได้ครับ ว่าแล้วต้องได้ เห็นแวบๆอยู่ ตัวก็ไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ ได้ ตายครับ ตัวที่3เนี่ยตัวนี้ตีตาย เลยปะ ตายหลายตัวเดียวนะ นี่ ตาย3ตัวเดียว ก็ดูเสร็จแล้วนะครับ1กระรอบนะยังเหลืออีก1กระรอบนะครับ ก็ได้กี่ตัวแล้วกระรอบนี้3 6 9ก็ได้11กระบอกนะครับแต่ว่ามี9โกด้วยนะ ตายก็3ตัว ตายเยอะเลยนะครับ ก็มาตึงไม้กระรอบที่2แล้วนะครับ ก็ไม้นี่รู้สึกว่าแหลกกลางก้อน ไม่รู้เคยมาดักแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะได้เลยไหม มาดักซ้ำรอยที่คนอื่นดักแล้วนะครับ เอาก็ลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะ ดักที่คนอื่นดักแล้ว <laughs> มันต้องอย่างเลื่อมังเลยเลยนะ ปลาเลยอย่างเยอะ ได้ไหม ไม่ได้ ข้อนี้นะครับที่ผมว่ามีร่องรอยคนมาดักแล้วนะ รอยก็มวดหญ้าไว้นะครับ ถ้าผมดักผมจะไม่มวดผมจำได้ มาดูกระบอกนี้ได้ไหม น่าจะไม่ครับไม่ได้ ได้ โอเคครับผมยังได้อยู่ นี่ นึกว่าไม่ได้เสียแล้วไม่นี่ ได้หนึ่งตัวเดียว ได้ไหมโอ้ได้แล้ว นี่ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตายไหมวะ อ๋อเป็นอยู่ นิ่งๆคิดว่าตายนะ <laughs> ไม่ค่อยได้แต่เดี๋ยวล่างๆนี่ได้เจ้าบ่ ได้จริง ดูไม่เห็นแต่บ่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว รอลุบๆอยู่ <laughs> พอมาช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เลยนะครับ ช่วงแรกๆได้อยู่ กระบอกนี้ มีการขยับ น่าจะได้ ได้จริง นี่ดิ้นเลย ดิ้นเลย <laughs> กระบอกนี้ที่มีการขยับได้แน่นอนนะ แต่ว่ากระบอกนี้ไม่ตายนะครับ กระบอกอื่นที่ขยับตายหมด <laughs> กระบอกนี้ไม่ตาย ก็ตอนนี้กระบอกลันเหลือสองกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะ ว่าจะได้ไหมนะครับ สองกระบอกสุดท้าย มาดูกระบอกตรงนี้ก่อนเลย กระบอกเล็ก ใบไม้ปิด อุ้ย ได้ครับ ตัวใหญ่ด้วย ปาน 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 เต็มกระบอกเลยนะครับ ได้หนึ่งตัวเลยอ่ะ อีกหนึ่งกระบอกอยู่ตากว้างนี้ กระบอกใหญ่ ไม่รู้ได้ไหมนะ สภาพไม้ก็อยู่ในกลางนานะครับ ซึ่งมันมีลูกคูน้ำนะ ในนาก็เกี่ยวข้าวไว้แล้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวลีลาอยู่ มายกกันเลยว่านะ ได้ไหม กระบอกสุดท้าย ได้ครับ ได้ ได้ นี่ ตัวก็ไม่ใหญ่นะ โอเค ก็สรุปว่าสองกระบอกสุดท้าย ได้ทั้งสองกระบอกเลยนะ ตัวใหญ่กับตัวเล็ก <laughs> โอเคครับผม ก็ตอนนี้ได้เก็บกระบอกลันดักปลาไหลมาหมดทุกกระบอกแล้วนะครับ ก็กระสอบที่สองได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ กระสอบที่สองนะ กระสอบแรก 11 ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วนะครับ ที่ผมหมานอยู่นะ <laughs> ขนาดว่าดักซ้ำรอยที่เพื่อนเคยดักแล้วนะครับ ก็ยังหมานอยู่ ก็โอเคครับผม กลับบ้านไปเทปลาไหลกันนะ วันนี้ก็มีปลาไหลตายสามสี่ตัวด้วยนะครับ ไปครับ ไปเทปลาไหลกันที่บ้านนะ มาเทปลาไหลกันเลยนะ ก็ได้ตัวสวยๆ อยู่วันนี้ ตัวเต้า ตัวเต้ากันหมดเลย ตายมา ตาย อันนี้นะว่าใหญ่สุดแล้วที่ได้ ตาย อันนี้ก้าวโกนะครับ ก้าวโก ยังเป็นอยู่ นี่กระบอกนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ โอ้ก้าวโก กระบอกนี้ตาย นี่ ตาย การนี้นะครับปลาไหลต่างหมดนะที่ได้วันนี้นะครับ ก็ได้ตัวตาวตาตาวกันเลยนะ <laughs> แล้วก็มีปลาไหลตาย4ตัวนะครับ ตัวตาวกันเหมือนกัน4ตัวตาย แต่ว่าเป็นหมากว่านนะ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมเอาปลาไหลไปขายก่อนนะก็ลองดูนะครับว่าผมจะได้ปลาไหลกี่กิโลนะวันนี้ โอเคครับผมก็ได้เอาปลาไหลไปขายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูนะว่าผมได้ปลาไหลกี่กิโลนะครับ ก็น้ำหนักปลาไหลที่ได้วันนี้นะครับ ก็2.7 กิโลนะครับ ราคาปลาไหลก็กิโลละ160 บาทนะครับ ก็ได้ตังมา432 บาทนะ แล้วก็ผมได้เอาปลาไหลตายไปขายด้วยนะครับก็ได้ตัง36 บาท แล้วผมก็ได้ซื้อเหยื่อมาดักปลาไหลต่อด้วยนะครับ30 บาทนะ ก็ตังที่ได้วันนี้นะครับก็ได้438 บาทนะครับ ก็วันนี้ม่านลาวนะครับ <laughs> ได้2.7 กิโลนะวันนี้ที่ได้เยอะๆนะครับไม่ใช่ม่านนะครับฟลุกอ่ะ <laughs> ก็โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ ก็เจอกันไม่ลานะครับผมคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ